ถ้าเราคลายแล้วนะถ้าเราคลายแล้วเราคิดว่ามันเป็นนิ้วล็อกเราก็อย่างนี้ก่อนกดลงไปตรงนี้นะเมื่อกี้นะที่ว่ากด เส้นตรงนี้นะ อย่างนี้เนี่ยมันเก่งขึ้นมาเลยตรงนี้เป็นนิ้วล็อกก็เอ้าเมื่อกี้มันไม่ขึ้นอย่างนี้นะ ก็กดแนวนี้อันนี้นะให้มันคลายก่อน ให้รู้ว่าเป็นนิ้วล็อกเนี่ยเรากดอย่างนี้ได้ มันจะทำให้เป็นกลุ่มของไอ้ tennis elbow อย่างนี้นะ ด้านนี้นะด้านนี้ที่ว่าทำให้กำไม่ได้เสร็จแล้วเราก็มาอยู่ฝั่งในฝั่งในก็เป็นเหมือนกันนะฝั่งในก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านนี้ เนี่ยมันอันนี้มันกึดๆนี่นะคือเหมือนพังผืดนะเนี่ย จะได้ยินเสียงไหม เนี่ยเห็นไหมมันจะฟืดๆเนี่ย
อืม
นี่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ที่เราไปถากหญ้าคือตรงนี้แหละที่ว่ามันจะทำให้ตรงนี้คือการที่เราเหยียดมือแล้วมันเหยียดไม่เหยียดไปแล้วมันมีเป็นจังหวะ เนี่ยโอ้โหนี่มันดังกึกๆเลยนะ
ค่ะ
นี่ นี่
อ๋อต้นเหตุนี้
ใช่ต้นเหตุคือเราไปถากหญ้าตรงนี้แหละ
ค่ะ
นี่ นะก็ตรงนี้ โอ้โหนี่ไงกึกๆเลยนี่พังผืด
อืม
กำมือสิ เหยียด นี่ไงที่อาจารย์ว่าให้กำหาเช็คหาดูก็ตรงนี้แหละ
อืม
เป็นไหม เอามันก็ไปกระตุกแล้วนี่ ปล่อยแล้วตรงนี้เลย พอแล้วเราก็กด1 2 3ฟินไหม โอ้โหนี่มันวิ่งมานี่เลย
อืม
เนี่ยมันดังกึกๆเลยนะ เนี่ยไงดังกึกๆเลยนะตรงนี้คือมันเป็นพังผืดแล้วเนี่ย พังผืดที่มันไป นี่ให้ ให้เป็นดังกึกเลยเนี่ย
นี่คือเป็นเยอะเหรอคะ
ฮะไม่มันเป็นพังผืดไม่ใช่เป็นเยอะ
เป็นพังผืด สลายได้ใช่ไหมคะ คลายจากนี้
คลายอย่าไปเรียกสลาย
อ๋อ
คลายมันพอแล้ว
โอเค
เนี่ยดังกึกๆเลย นี่แล้วเราก็มาคลายตรงนิ้วล็อกนี้ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม เนี่ยนิ้วล็อก ก็คลายตรงนี้ แนวนิ้วมาเลยเนี่ย
ค่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วถ้าปวดแถวนี้นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือพังผืดรัดข้อมือ
แถวนี้
อันนี้ก็ไปซักผ้าก็เป็นได้แต่ถ้าฟันไม้เนี่ยเป็นตรงนู้น อะไรนะอะไรนะไม่ใช่อะไรถากหญ้าถากหญ้าเป็นตรงนี้ถากหญ้า นะเราก็กำมาสิ เหยียดออก สู้กันเหยียดออกไหม กำ เหยียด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  ให้แรงฝั่งอยู่ตรงข้ามมันทำงานเหยียด เหยียด เหยียด นะเราก็ใช้ยาหม่อง นวดดูว่าตรงพังผืดมันพังผืดต้องใช้ยาหม่องยานางนวด จะดีกว่านี่ตรงนี้ ใช่ไหม ที่บอกเมื่อกี้พังผืด ก็ถูมันเนาะ อย่าไปขยันมาก ถากหญ้าแล้วก็มาตรงนี้ด้วยตรงที่เรากดเมื่อกี้ นี่ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาจองคิวแล้วนะเพราะรักษาให้แล้ว หายไปเลย
ยังไงนะคะ
ไม่ต้องมาจองคิวแล้วไง
เอาไว้
ก็มันจะให้หายงวดนี้แหละ เดี๋ยวเราทวนนิดหนึ่งนะ ปัญหาก็คือถ้าเกิดเรากำมือ เหยียดออก ไม่เป็นละ ถ้ากำมือแล้วเหยียดออกเนี่ยมัน ไม่ล็อก เราเหยียดได้อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเส้นมันยึด นะแต่ถ้าเรากำมือปุ๊บเราเหยียด ออกเหยียดนี้ไม่ออกเลยมันค้างไว้เลยอย่างเงี้ยเราเรียกนิ้วล็อกถ้านิ้วล็อกก็คือแก้ตรงนิ้วล็อกมากๆตรงนี้ที่เป็นปอกเอ็นเนี่ย แต่ถ้าเป็นกำแล้วมันเหยียดออกได้พอสายมันหายเนี่ยมันเป็นเส้นก็คือต้องแก้แนวนี้กับแก้แนวนี้นะอันนี้ก็จะเอาแก้แนวคู่เนี่ยแนวข้างบน ถ้ามันเป็นเส้นให้แก้แนวบนแต่ถ้าเป็นนิ้วล็อกให้แก้แนวล่าง นะแต่ยังไงก่อนที่มันจะเป็นนิ้วล็อกก็คือเส้นมันมีปัญหามันก็เป็นนิ้วล็อกงั้นการเป็นนิ้วล็อกต้องแก้บนแก้ล่างด้วยแต่เป็นเส้นอย่างเดียวแก้บนอย่างเดียวนะการแก้ก็คือต่างกัน นะอันนี้ก็เป็นเส้นเฉยๆแค่ไปถากหญ้าแล้วมันกำแล้วมันเหยียด
มันเป็นบางจังหวะ
มันมีบางจังหวะ นะ มันจะไม่คล่องเท่าไหร่เนี่ยเราก็ใช้การสู้กันอย่างนี้เหยียดออก
กึกกึก
นะเหยียด เหยียด เหยียด นะก็แก้ได้ เนี่ยมันพอมันเสร็จมันจะเนี่ยมันจะรีบลงไปได้นะ แต่ไม่มีแรงไงเราก็ต้อง ก็คือฝั่งนี้มันจะไม่มีแรงที่ต้องสู้กันไง
อ๋อ
ที่หมายถึงว่าเวลาเราอาจารย์ให้ทำสู้กัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะเวลาเราเหมือนกัน
อันนี้มันดูรีบ
ใช่แขนขึ้นมา อย่างนี้ขึ้น นะ อย่างนี้ก็ได้เวลา ก็อย่างนี้ไงเวลาเรา ทำก็ใช้พวก อะไรสู้กันก็ได้ เล่นไหม ใช่10 ทีก็เป็นการไม่ให้มันมีปัญหาในการเหยียดมันจะมีแรงมากกว่า โอเคนะ